วันนี้เราจะมาเที่ยวเขาใหญ่นะครับ จากบ้านที่เขาหินซ้อนนะครับ ไปเขาใหญ่เนี่ยระยะทาง ไปทางธรรมดาเนี่ยระยะทางก็ประมาณสัก100 กิโล บวกลบนิดหน่อย แต่ว่าเราไป ทางธรรมดาเนี่ยมันเร็วเกินไป เราก็เลยต้องมาทางอ้อม โดยอ้อมไปทางเขาปักวังน้ำเขียวนะครับ โดย ถนน 304 เริ่มจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ผ่านฉะเชิงเทราผ่านหน้าบ้านผมตลาดเขาหินซ้อน แล้วก็กบินทร์บุรีโคราชนะครับ แต่ว่าเราจะเลี้ยวตรงวังน้ำเขียว ถนนวังน้ำเขียวเขาใหญ่ ถนนเส้นนี้จะมีรีสอร์ทมากมายนะครับ โดยเฉพาะรีสอร์ทไอคอสทาน่านะครับ เป็นคาเฟ่รีสอร์ทครบวงจรสวยมาก เดี๋ยวผมจะให้ชมรูปทางผ่าน ผมไม่ได้ขึ้นเขาใหญ่ทางวังน้ำเขียวนี่มาหลายเดือนแล้ว พบว่ามีสิ่งปลูกสร้างมีคาเฟ่เกิดใหม่เยอะมากนะครับ ไปเขาใหญ่อ้อมมาทางนี้ก็จะระยะทางไกลกว่าทางปกติ ประมาณสัก 60 กิโล ตรงนี้ประมาณ 150 ตรงนู้นประมาณ 90 นะครับ ถึง จุดบริการนักท่องเที่ยวเขาใหญ่ ผ่านจากแยกสามทหารไป ก็จะถึงนาดี ที่ผ่านมาสักครู่ซ้ายมือเมื่อกี้จะเป็นโบสถ์ของวัดที่นาดีนะครับ โบสถ์นี้จะมีจุดเด่นคือสูงใหญ่ และมองมาไกลๆจะขวางถนนอยู่เลยนะครับ พ้นจากนาดีไปก็จะเป็นวังน้ำเขียวนะครับ เป็นเวโรนาแล้วก็จะมีอุโมงค์นะครับ ปั๊มน้ำมันที่ผม จะแวะไปถ่ายรูป ก็คือปตท.ตรงเวโรนานะครับ ตรงข้ามกับอุทยานทับลาน ข้างในจะมีคาเฟ่แล้วก็จะมีโรงแรมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสวนดอกไม้ มีรถไฟรถอะไรให้เข้า ให้นั่งชมสวนดอกไม้ ผมเคยพาเด็กๆไปนั่งชมมาแล้ว พ้นจากเวโรนามานะครับ ก็จะ ลอดอุโมงค์2อุโมงค์ เป็นอุโมงค์ที่เขาทำไว้ให้สัตว์นะครับ สัตว์ป่าเดินข้าม ตอนแรกถนนมันจะ เขาบอกว่าถนนเนี่ยมันไปขวางทาง ของสัตว์ป่า ก็เลยทำอุโมงค์ พอทำอุโมงค์เสร็จก็จะเอาดินมากลบหลังอุโมงค์นะครับ แล้วก็ให้สัตว์ป่าเดินบนอุโมงค์ จะมี2ช่วง พอเข้าไปอุโมงค์ก็จะมืดนิดนึง ทุกครั้งที่ผมเข้านะครับ ผมก็ต้อง ถอด อะไรนะ เปิดชิวหน้าสีดำนะ เพราะค่อนข้างมืดในอุโมงค์อ่ะ คือสายตาจะปรับไม่ค่อยทัน เห็นเวโรนาอยู่ไกลๆซ้ายมือแล้วนะครับ เห็นป้ายปั๊มปตท.เนี่ยเห็นไหมจะมีคาเฟ่มีโรงแรม สวยงามมาก ข้างหน้าก็จะเป็นวิวเขาแล้วนะครับ จากนี้ไปก็คือจะวิวจะสวยตลอด วันนี้อากาศดีมาก ฝนไม่ตกนะครับ ครึ้มๆ ออกจากบ้านมาฝนทำท่าจะตกนะ ถอดใจเหมือนกัน เกือบจะเลี้ยว กลับเลยนะครับ ตรงนี้ถนน ตรงเขาแผงม้าแล้วนะครับ จากวังน้ำเขียวไปเขาใหญ่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมถ่ายในซอยแล้วนะครับ จะเรียกว่าถนนอะไรเดีย พ้นจากตรงนี้ไปจะเป็นอ่างเก็บน้ำสันกำแพง อ่างเก็บน้ำนี่จะมีจุดกลางเต็นท์อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆเยอะแยะเลยนะครับ ผมมากินข้าวที่ตรง ร้านตามสั่งใกล้ๆขอบอ่างเนี่ยนะครับ ก็จะเจอนักวิ่งที่เขาพักอยู่ที่รีสอร์ทใกล้ๆนะครับ วิ่งมาทานข้าวด้วยกันก็ทักทายกัน แต่ไม่ใช่วันนี้นะ หลายปีที่ผ่านมานะครับ ซ้ายมือจะเห็นเป็นลานขี่จักรยานนะครับ น่าอิจฉาคนแถวนี้นะ แต่คนน้อยเชียวเขาทำไว้อย่างดีเลย ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นๆนะ ไม่เคยมาตอนเย็น ไม่แน่ใจว่าตอนเย็นจะมีคนวิ่งหรือเปล่า เดี๋ยวพ้นตรงนี้ไปนะครับ ผมจะให้ชมจุดกลางเต็นท์ ที่เป็นจุดกลางเต็นท์ฟรี อยู่บนขอบอ่างเลย มีร้านค้ามีไฟแล้วก็จะมีห้องน้ำบริการ ดีฟรีด้วยนะครับ หลายคนที่เป็นสายกลางเต็นท์เนี่ยไม่ควรพลาดจุดนี้นะครับ แต่ว่ามันจะต่ำ จะเห็นวิวก็เป็นวิวแค่วิวภูเขาไกลๆนะครับ ไม่ได้เป็นอยู่จุดสูง จุดกลางเต็นท์ของถนนเส้นเนี่ย ที่ผมรู้นะครับ ที่มันจะมีสองที่ คือหนึ่งเป็นที่จุดสกัดเขาสูง จุดสกัดเขาสูงนี่คือเป็นจุดที่ชมกระทิงของเขาแผงม้า พูดถึงจุดชมกระทิงนะครับ หลายคนถ้าเกิดคิดจะไปชมกระทิงที่เขาแผงม้านะครับ ให้ปักหมุดว่าจุดสกัดเขาสูง หรือจุดชมกระทิงนะครับ อย่าไปปักหมุดว่าเขาแผงม้านะ เพราะว่าเขาแผงม้าเนี่ย เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ผมเคยเอารถยนต์ขึ้นไป เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ เอารถกระบะ ปรากฏว่าขึ้นไม่ได้ มันเป็นทางกรวดลูกรังอะนะ หินลอยอะปรากฏว่าล้อมันฟรี สุดท้ายก็ต้องถอยทับกลับมา รอบสองไปใหม่ เอารถเก๋งไปใหม่นะครับ ก็ขึ้นไม่ได้อีกเหมือนกัน ไม่สำเร็จนะครับ รอบสามก็ขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็เจอแต่ ป่าไม่มีอะไรเลย สุดท้ายก็ต้องลงมานะครับ จน เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา เราก็หาข้อมูลใหม่ ว่าเขาแผงม้าเนี่ยที่เรา อยากไปเนี่ย มันคือตรงไหนกันแน่ โอเค เอาเป็นว่าต้องไปชมกระทิง ชมกระทิงก็คือต้อง search จุดสกัดเขาสูง จุดสกัดเขาสูงก็จะมีทางเข้า2ทางด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ถึงจุดกลางเต็นท์ละ จุดกลางเต็นท์ที่ฟรี เขาเรียกว่าบ้านสันกำแพง อ่างเก็บน้ำสันกำแพงนะครับ เนี่ยซ้ายมือจะเห็นเป็น ที่กลางเต็นท์ จะมีร้านค้า ขวามือจะเป็นห้องน้ำนะครับ ผมกำลังจะลงไปดูว่ามี คนมากางเต็นท์ไหม แต่พอดี คนซ้อนบอกหิวข้าวแล้ว แฟนบอกหิวข้าว ก็เลยเอาไม่ลงก็ไม่ลง เดี๋ยวผมจะเลี้ยวออกไปเลยนะครับ นี่เลี้ยวออกมาแล้ว เห็นถนนตรงนี้มันวิว วิวสวยวิวได้นะครับก็เลยถ่ายเก็บอีกนะครับ เมื่อกี้นี้แวะกินข้าวมาแล้ว นี่ออกจากร้านกินข้าวมา กำลังจะถึง เขาใหญ่ตีนเขาใหญ่ด่านตรงปากช่องนะครับ วันนี้ที่มาเขาใหญ่นะครับเจตนาจะมาลองกล้องนะครับ ผมได้ถอยกล้อง GoPro Hero 12 Black มาใหม่นะครับซึ่งยังใช้ไม่ค่อยเป็น เพราะว่า ไฟล์มันค่อนข้างจะใหญ่นะครับ การตัดต่อต้องใช้เทคนิคขั้นสูงหรือเปล่า ซึ่งผมยังทำไม่ค่อยเป็นนัก ตอนนี้ผมก็พยายามจะเอามาต่อ แล้วก็พากย์เสียงลงโดยใช้ไอ้โปรแกรม CapCut ครับ ตอนนี้กำลังหาศึกษาเรื่องไมค์ เพราะว่าไมค์ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นไมค์ ของหูฟังซัมซุงนะครับซึ่งมันไม่ค่อยเข้ากันนักกับกล้อง GoPro กล้อง GoPro เขาจะต้องมีไมค์เป็นอะแดปเตอร์แล้วก็ใช้ไมค์ อาจจะต้องเป็นไมค์ที่กันเสียงแทรกเสียงลม การขึ้นเขาใหญ่จากจุดนี้ของผมนะครับ ถ้าไม่ขี่รถเล่นแล้วนะครับผมจะไม่มา เพราะเป็นระยะทางที่ไกล นะครับแต่ว่า ทางมันยังไม่ค่อยดีนักนะครับ เนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยที่มาเนี่ยนะครับจะเห็นว่า มีการทำทางเพิ่มใกล้ๆถึงด่านตรงปากช่องนะครับทำทางเพิ่มหลายจุด หลายปีก่อนเมื่อ 4-5 ปีก่อนเนี่ยทางตรงนี้ไม่น่าขับนะครับเป็นทางแคบ วังน้ำเขียวนี่บูมมาเมื่อสักประมาณ10 กว่าปีก่อนนะครับตอนนั้นรีสอร์ทแล้วก็คาเฟ่เปิดใหม่ๆ เยอะมากนะครับ แล้วก็เห็นทยอยปิดตัวกันไปเยอะนะครับ แต่ว่าช่วงที่ต้นๆนะครับต้นๆหมายถึงว่า ทางฝั่งวังน้ำเขียวนะครับ ก็จะเหมือนเปิดมาก่อนนะครับแต่ช่วงกลางๆเนี่ยตรงเนี้ยก็จะยังไม่ค่อยมีพอเราผ่านไปใกล้ๆเขาใหญ่ทางฝั่งปากช่อง จะเริ่มเห็นเป็นแบบไอ้โรงแรมรีสอร์ทคาเฟ่ที่หรูหรากว่า ทางฝั่งต้นๆนะครับ สรุปว่าใกล้เขาใหญ่ยิ่งเข้าเขาใหญ่ยิ่งใกล้เขาใหญ่ยิ่งสวยยิ่งหรูหรามากกว่า ผมตัดภาพมาที่นี่เลยนะครับตรงไฟแดงที่จะตัดกับถนนธนรัตน์ ข้างหน้าจะเห็นด่านอยู่ไกลๆนะครับนี่มีไฟแดง ผมลังเลนิดนึงผมนึกว่าผมจะต้องติดไฟแดงนะครับแต่แฟนบอกไม่ใช่ไอ้ไฟแดงของไอ้คนกลุ่มนู้นเขาเราออกมาจากซอยมันเลยไฟแดงไปแล้ว ตรงนี้จะเห็นว่ามีร้านค้าผลไม้เยอะมากนะครับ ผมเลี้ยวซ้ายไป ผมยังไม่ขึ้นด่าน เลี้ยวซ้ายมาตั้งค่าไอ้ กล้องกับหูฟัง สำหรับคลิปขึ้นเขาใหญ่นะครับผมคิดว่าขอจบ
เป็ดชอบจะตาย
ตรงที่ทางด่านนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ